<laughs> Yeah, boy.
Come on.
Two one go ล่าเธอบึ้มอย่างกับบาซูก้าหุ่นเธอดันเอ็กกว่าแม่พอลล่า คืนนี้ซัดไวอาก้ายอมเป็นลูกเสือไปให้เธอล่า
ต่อไปเนาะเป็นการติดตั้งแอป TapTap เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ดาวน์โหลดเกม PUBG Mobile เกาหลีนั่นเอง ให้เรานะครับผมเข้าเบราว์เซอร์ทำการ search หา TapTap เอ พี เค เมื่อทำการ search แล้วเนาะให้เรานะครับมาเลือกตัวที่สองนะครับผมก็คือดาวน์โหลด TapTap Mobile นี่นะครับ จากนั้นกดเข้าไปเนาะก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ให้เรากดล่างนะครับผมคำว่า Android กดเข้าไปปุ๊บอ่าก็จะให้ทำการดาวน์โหลดเนาะทำการดาวน์โหลดเลย จากนั้นกดเปิดนะครับ แล้วก็ตัวอ่าโปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจเนี่ยเขาก็จะถามขึ้นมา ซึ่งเราก็จะเลือกเฉพาะครั้งนี้หรือทุกครั้งก็ได้ ผมก็จะเลือกเฉพาะครั้งนี้เนาะอ่าจากนั้นนะครับ ก็จะมีการถามว่าต้องการติดตั้งการอัปเดตของแอปพลิเคชันที่มีอยู่นี้ไหม ข้อมูลของคุณที่มีอยู่จะไม่สูญหายติดตั้งเนาะ โอเคเนาะ เมื่อติดตั้งแอปแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดเลย โอเคเนาะ เมื่อเราเปิดแอป TapTap ขึ้นมาแล้ว ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ให้เราเนี่ยมากดตรง Ranking ด้านบนนะครับ เมื่อกดแล้วเนาะก็จะเป็นการเรียงของแอปยอดนิยมนะครับตั้งแต่อันดับหนึ่งลงไปเลยเนาะ ซึ่งในส่วนของเกม พับ จี เกาหลีที่เราจะโหลดเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับผมชื่อก็เป็นภาษาเกาหลีแบบนี้เลยเนาะให้เราจิ้มเข้าไปนะครับผมเพื่อดูรายละเอียดเนาะอ่าเขาก็จะมีบอกนะครับว่าดาวน์โหลดเนี่ยขนาดเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดสามหก จี บี นะครับอ่ะเราก็ทำการดาวน์โหลดเลย ก็รอสักครู่เนาะ ระบบเขาก็จะทำการ ดาวน์โหลด เอ พี เค มาให้ จากนั้นเนาะเมื่อทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับตัวโปรแกรมติดตั้งในมือถือเรานะครับก็จะทำการสอบถามมาเนาะว่าจะให้เราเนี่ยติดตั้งไหมซึ่งก็เช่นเคยนะครับก็จะมีเฉพาะครั้งนี้กับทุกครั้งผมก็จะเลือกเฉพาะครั้งนี้เนาะ จากนั้นนะครับก็ทำการติดตั้งเลย โอเคเกมนะครับก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะเราจะกดเสร็จหรือว่ากดเปิดก็ได้ ผมจะขอกดเสร็จไปก่อนแล้วกันเนาะจากนั้นนะครับก็กดออกมา แล้วเกม พับ จี เนี่ยก็มาโผล่ที่หน้าวิดเจ็ตของมือถือเรียบร้อยแล้วและเดี๋ยวเราเข้าเกมไปนะครับว่าจะล็อกอินได้หรือไม่ Let's go โอเคเนาะตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกม PUBG MOBILE เกาหลีเรียบร้อยแล้วซึ่งก่อนที่จะเข้ามาในหน้านี้เนาะตัวระบบเกมเนี่ยจะขออนุญาตเปิดใช้ไมค์แล้วก็ขออนุญาตนะครับการยืนยันในระบบต่างๆเนี่ยให้เรากดอนุญาตให้เรียบร้อยก่อนจากนั้นนะครับพอมาถึงหน้านี้หลายๆท่านคอมเมนต์สอบถามเข้ามาเนาะว่าล็อกอินไม่ได้แล้วซึ่งผมขอแนะนำนะครับให้เป็นการล็อกอินผ่าน Twitter เนาะและผมเองเนี่ยก็ล็อกอินด้วยวิธีนี้ไม่ติดปัญหาใดๆนะครับผมโอเคถ้างั้นเรามาเลือก Twitter เนาะ จากนั้นกด accept นะครับผมแล้วก็ accept เนาะแล้วก็กดโอเค แล้วเขาก็จะมาให้เชื่อมนะครับผมในส่วนของตัว Twitter เรานะครับก็กดอนุญาตเลย เมื่อล็อกอินได้แล้วเนาะก็รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับผม โอเคเนาะตามที่เห็นเลยสามารถใช้ Twitter เนี่ยล็อกอินเข้ามาเล่นเกม PUBG MOBILE ของเกาหลีได้ซึ่งผมเองเนาะก็ทดลองทั้ง Facebook แล้วก็ Twitter ได้นะครับผม confirm เนาะอันนี้ผมทำคลิปนะครับวันที่สามมีนานะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ดล่าสุดเลยนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้โอเคเนาะสำหรับท่านใดถ้าติดปัญหานะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวีดัตบ๊ายบาย